สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอนพอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
ได้ ไปทางใดก็บ่ได้
พูนส่องอยู่บ่ จื้ออยู่บ่นี่นะ สิมาส่องเบิ่งเลยฮะ
โอ้ย
เฮ็ดหยัง จื้อเฮาอยู่บ่ สิไปไสอันนั้นน่ะ มาส่องเบิ่ง จื้ออยู่
อีนางกูว่าแล้ว จมหาอยู่
จื้ออยู่บ่ซั่นน่ะก็ดีว่าสิบ่จื้อเลย เอามากระโพด
จี
กินข้าวกับหยัง
มันสิกิน ข้าวต้มเมียนโขก กินบ่
หยัง บ่กิน
อยู่นำพระพุทธพระธรรมบ่ต้องกิน มันต้มเย็นโคก กูจมอีนางโอ้ย ทำมา
ไผนี่น่ะ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้เบิ่ง ยิ้มยิ้ม
ใส่อีลอย
อยู่นี่แหละ นี่นี่ซื้อมาให้นี่เปิดแล้วบ่
ว่ามันก็เบิดแต่มันแต่เส้นใดเส้นยา
แน่
ยมน้ำอยู่
จมว่าได้
ได้บ่มาพัด จะเป็นอะไรดำให้ดำหน้าแล้วละบ่
แล้วแล้วมันหักยากบ่ได้มา
แน่
สิเสียด โอนติน
เอาหันแล้วสิก็สิก้อยคำสิก็
นม นมมัน พูนซื้อมาให้บักลายหนึ่ง
จะไปเสื่องใส่หนอ
สิไปเสื่องใส่
ไหว บ่ได้ยังได้ ห่อชิ้นเนี่ย
อืม
เอาชิ้นขอดไว้แล้วก็สิเอาใส่บนกอง
อืม
ผ้าห่ม จังสิได้กิน
บ่ฮ้อนบ่อยู่ถึง คือบ่ลงตาราง ลงบ่ได้บ่
มันจัง
เจ็บขาบ่
ว่ายยังมันก็เป็นเนี่ย เมืองนี่ ยังไปบ่ได้ อันนี้ก็พ่วมกำลังลงมาเด้ ว่า เป็นได้สิตาย
ห่วยก็อย่าเผาตายแล้วบ่
มาไหนกันเนาะ มันเนี่ย
ยังบ่ทันได้เห็นหน้าเลนอยู่อยากตายเลย
บ่ทำนี่จ้ะ
บักคำอยู่บ้านเมีย เพิ่นมาอยู่นำเมียเพิ่นแล้วมาเห็นหน้าอยู่พุ่น
เนาะปังผม โอ้
มีแต่เฮาแหละเห็นหน้านี่จังว่ายากบ่ได้มาหาเจ้านะ
โอ้ มันอยู่น้ำเมียเพิ่นแล้ว
มาเห็นหน้านำเมีย
เมื่อเห็นหน้าน้ำเมีย เขาก็บ่มีไผบ่อีหน่อย
บ่เขาก็เฮ็ดแต่ผัวเมียเขาหั่นแหละเมื่อกะ
น่า คนได้สั่นไผเอา
คนน่ะยามดำนาน่ะเอาไม้ให้เฮาเอา ดำนาแล้วแล้วมาเอา
ว่าใครหรอกมันใหญ่ละ สบาย
แล่น
ใหญ่เนี่ย
โอ้เฮ็ดทงนี่คือตื่นแท้
กระเจเฮือน
กะไผ่บ่นี่นะกะไผ่ก็ใส่ธงผู้
บ่ใช่ได้ใด ไปหาไว้สุติติ ใช่นี่นอนกันอยู่นี่ เงิน10,000บักอ่อนเอาให้วัน
โอ้ขุ
ตำมาก งานก็ยังบ่ได้เมื่อจากเถื่อ
เมื่อมันเห็นยังเด้ ใครกินมะกะโพดนะ หยำได้บ่หยำได้อีดอกมันอ่อนๆหนึ่ง ว่าสิมามือใดก็บ่พอสิได้มา
มันสิมีไผ บอกอองจะไปทางใด ไปซื้อง่วงแล้วบอกอ่อนบ่ เป็นเหล็กมัน <laughs> พอได้เงินซื้อเป็นนัว บอกอ่อน คนบ้านน่าดูดี
นี่เอามาใส่ธงนี่ไว้เอาไปใส่ใส่ นี่ใส่ธงนี่ กินอันนี้นะ มันสิบูดคันเอาไว้นะมะกะโพดต้ม เอาไว้แต่นมกับอันโอนติน ส่งกินชงโลดมื้อละสองห่อสามห่อกะ ยังไปร่วมอยู่บ่ ยังไปได้อยู่บ่
ไปบ่ได้ รถก็ตาย บ่มีไผไปส่ง
ย่างไป
โอ้ย
สักไหมคันเฒ่า
ย่างเนี่ยหันแห้งเต็กแต่กูสิอยู่บ่
<laughs> เขาบอกว่าคันคิดฮอดเฮาล่ะให้เมื่อหาเฮา
เมื่อก็ได้ไผสิเอาเมื่อ
ย่างเมื่อหั้นแหละ
โอ้ย
บัดมาเฮาก็มาส่ง
สิบ่ตายตามหนทางซะบ่
ไม่เขาเห็นเขาก็ซ่อนเอา
เขาไปส่งมันไข้แล้วบ่ มีรถก็ตาย ไปทางใดก็ย่างบ่ขี้เหมียง
มันไปใช้บักขี้เมียง
นอนอยู่หลุมพุ่น
หลานชายนะ
ตื่นมามันก็ไป
จมหาคู่มือบ่ จมหาเฮานะ จมเห็นหยัง
นั่งคอ ทีนี้ไปใส่ แนมแต่หนทาง นี่คำตะเป็นคนหนึ่งเขาแรง โอ้ยคอยหายนางบ่มาไก่บ่พาด จะเป็นหยังเนาะ วะ ลิงมาแล้วบ่
ยัง ยัง
เขาลงกรุงเทพเบิดบ่
มาแนวได้โควิดสิมาได้บ่ โควิดมาบ่ได้ ฉันป้าเห็นก็มาเลย ป้าบางโทรมาอยู่บ่
บ่ให้มาบ่
เขาบ่ให้มา
มันเย็นมันอย่างพอแล้วเนาะ
คู่มือนี่แฮงกันนักมันสิเย็นสิย่างบ่
กูว่าอยากไป
อยากไปหาป้านะโอ้ยไปแนวใด มันแห่งกะระบาดหนักคู่มือนี่ หวานอยู่บ่
ไม่กิน
กินหลดแล้วเอามาให้บัดสิให้เฮากิน
สิไปกินแมลงนั่น นี่กูเบิด
บัดบ่เห็นมาผัดจมหา บัดมาบ่เห็นเว้านำนั่งกินเฉย
จมตัว บ่เห็นมาหึงล่ะ เนอะว่า มันค่าดำนาเนาะ
อืม
เพราะว่า
อืม
นั่งอยู่ผู้เดียว มันดำนาแหละเนาะมันบ่ได้มา
อืม
ว่า
เว้าอยู่หั่นแหละติ
เว้า บักแดงเพราะว่า แล้วสิมาบ่ยามดำนา
อืม
แม่นกว่ามึงนั่นแหละ มันก็เฮ็ดเวียก อิหยัง เขาก็มา เขาอีผ่องอีแพง เขามาส่ง เป็นผู้เป็นสีเสียด แนวกิน เขาอีผ่อง ทางนี้ก็ประดัน เขากินกับเบิดอีหน่อย
เขากินกับเบิด
กูไปเว้าน้ำป่า
ก็ให้จักสอบ อืม
หอดอยู่ดอก
อืมหอด
บ่หลายคน
มันบ่หลาย
ปะขี้เมียงก็จะคือ บ่มาไก่จักเสือ
อืม
จักไปอยู่ได้ไส นอนอยู่พุ่น ตื่นขึ้นมาไปพุ่นนะหาบักเตี้ยพุ่น
บักแดงไม่ใช่จ้ะ
ได้จะไปเล่น
จะสร้างมันแหละบักขี้เมียงมันไปทำงานเพื่อได้เงินซื้อ
ไปเล่นเอา มันไปหาเงิน
อืม อีพ้องบ่ได้โทรมาบ่
เดือน12สิมาเกี่ยวเขา เพิ่นจะขึ้นมาเกี่ยวเขา
อืม
สิมาเกี่ยวเขา แล้วขึ้นมาหน้าช่องหงอยู่ มกดกก็บ่มา
อย่าขึ้นไปยัง มันไปบ่ได้ โรคระบาดมันไปบ่ได้เขาบอกให้ไปใส่
เขาบ่ให้ไปใส่
อืมเขาบอกให้ไปใส่โรคระบาด อยู่เฮือนนี่แหละสิไปใส่
ตายอยู่เฮือนดอก
หน่อยก็อย่าเผาตายล่ะบ่เฮ้ย
ไหวบ่ตายอยู่เฮือนสิไปตายอยู่ไส นะ
อยู่ฮอด200 ปีพู้น
อันนี้ก็ยัง ลงหนาลงหลังเราไปทางไหนก็ดี
คือจื้อซะเฮามาคือจื้อซะ
บ่จะจื้อหยัง เราเป็นลูกไผ เขาขางอยู่คนใด
อืม
เป็นลูกไผ ลูกคนนั้นลูกคนนี้ บังเกิดมาเมื่อนั้น ย่าเจ้าจื้อข่อยอยู่อ่ะ มึงเป็นไผล่ะ เกิด บ่จักบ่ ลูกกำพร้า นี่นาดก็บ่พากเงินมาให้ โทรไปให้แน่เด้ออีน้อย
เฮาบ่ได้เบอร์แล้ว
ไผหนอใด
จักแล้ว
อีหนุ่ย
นุ้ยใส่
อีหนุ่ย
อยากได้ไปซื้อหยังเงิน
ซื้อกิน ไหวมาแล้ว
ตลาดน้อยยังมาอยู่บ่
ควรทงควร ตลาดมากกับเสือสิ
งัวน่ะไผไปเลี้ยงซะงัวน่ะ
บ่มีงัว ลุงมึงเอามึงเอาตั้งแต่ปีไก่พุ่น
ลุงเอาเมื่ออีกแหละ
ว่าเอามาเบิ่งไผสิเบิ่ง ว่า บ่ปรุงก็มาด่าบ่หัน เอางัว
อย่างเขาเลยเขาบ่ยันบาป
ว่าซะ มันยังมาด่า งัวหนึ่งสมุดว่าเด้อ อีจอยกูนั่น กับลูกมันนั่น ตัวสามนี่บกโยดเอา ผลงัวถึก เอาละแบบ มันเปลี่ยนเอาบัน มันเปลี่ยนแล้วมันเอางัวถึกเนี่ยจ้างกูดุดหนอง พ่อบอก ถึง ก็ยาดอก งัวอีเปลี่ยนนั่นน่ะ